Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอกใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะอันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจเนาะ มันอาจจะตรงกับคนอื่นก็ได้นะคะ ที่เป็นชาวราศีมีนด้วยกันเอง ในช่วงนี้อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะให้กับชาวราศีมีนด้วยนะคะ ดูให้จบคลิปเลยนะ โอเค ส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่อดีตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Temperance 5 เหรียญ อัศวินถือไม้ เด็กถือเหรียญ แล้วก็ 8 ดาบนะคะ นี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในช่วงอดีตที่ผ่านมา มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ประจำราศีธนู มีชาวราศีมีนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนู หรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์คิดว่าสำหรับไพ่ใบนี้เองนะในช่วงอดีตมีชาวราศีมีนหลายๆคนเลยนะ ที่ลังเลใจในเรื่องของความรักบางคนเนี่ยคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกัน หรือคนสองคนนั้นเข้ามาในชีวิตพร้อมๆกันจึงทำให้ชาวราศีมีนมาเจอทางเลือกที่แบบจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งอะนะคะที่ คุณรักแล้วก็คุณอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นความลังเลใจของชาวราศีมีนนะคะ คนนั้นก็ดีคนนี้ตัวเองก็รักอะไรประมาณนี้ มันจึงเกิดการแบบตัดสินใจ ไปแล้วกลัวจะตัดสินใจผิด เกิดการลังเลสับสนนะ ไม่น้อยเลยนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาทำให้ชาวราศีมีนนั้น เกิดความรู้สึกแบบไม่ค่อยแน่ใจอะไรแบบนี้นะคะ แล้วชาวราศีมีนในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่ามีบางท่านนะคะที่มีการย้ายที่อยู่ใหม่ ย้ายที่ทำงานใหม่แล้วด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5เหรียญ สำหรับไพ่5เหรียญไม่ว่าจะ5เหรียญ5ดาบ5ถ้วยหรืออะไรก็ตามนะคะในทางโหราศาสตร์ไพ่ยิปซีเนี่ย มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะชาวราศีมีนในช่วงอดีตที่ผ่านมาได้ไพ่5เหรียญ ไพ่5เหรียญได้มาบอกว่า เหมือนความรักในอดีตที่ผ่านมามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อหวังผลประโยชน์ เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นหมดผลประโยชน์ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นก็พร้อมที่จะตีตัวออกห่างได้ทุกเมื่อ สำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อน เขาก็จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลทุกอย่างแต่ ในเวลาหรือยามที่คุณอยากจะให้เขาช่วยเหลือกลับมาบ้าง แทบที่จะหาใครมาช่วยเหลือไม่ได้เลยนะอันนี้ก็คือตัวไพ่ของชาวราศีมีนนะถึงแม้ว่า ไพ่มันแบบ จะต้องอ่านตรงๆอะนะคะอาจารย์จะไม่อวยไม่อะไรอย่างนี้นะอาจารย์จะเป็นคนที่อ่านไพ่ตรงๆเลยนะคะดีอาจารย์ก็บอกว่าดีไม่ดีอาจารย์ก็เตือนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะชาวราศีมีนมีประสบการณ์แบบนี้ นะคะในเรื่องของความรัก หรือคนที่เข้ามาคบกันกับคุณเพื่อหวังผลประโยชน์แป๊บๆแล้วก็ไปอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นอัศวินถือไม้หรือ Knight of Wands นั่นเอง สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์คิดว่าชาวราศีมีนหลายๆคนเลยเป็นคนที่ใจร้อนนะไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานคุณก็ชอบทำงานทำอะไรที่อยากจะให้มันเสร็จเร็วๆนะคะเหมือนบางทีทำงานสะเพร่าด้วยนะชาวราศีมีนนะและในเรื่องของความรักอาจารย์คิดว่าคุณนั้นก็มีความใจร้อนเช่นเดียวกันเวลาที่คุณรักใครชอบใครหรืออยากจะจีบใครเนี่ยคุณก็เข้าไปเลย จู่โจมเลยบางทีทำให้ไก่ตื่นได้นะคะนะ บางทีคุณก็กล้าที่จะเข้าไปสารภาพเลยว่ารักนะ อยากจะจีบอะไรประมาณนี้นะคะแบบเข้าไปตรงๆอะไรประมาณนี้นะคะโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ ถือได้ว่าในช่วงอดีตนั้น ชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่ใจร้อน ระดับหนึ่งเลยนะในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ นะ ต่อมานะคะไพ่ใบในอดีตใบต่อมาก็คือไพ่เด็กถือเหรียญ สำหรับไพ่เด็กถือเหรียญอาจารย์คิดว่าในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะขอโอกาส อีกสักครั้งได้ไหมให้เราได้กลับมารักกันให้เราได้กลับมาแก้ไขส่วนที่แบบว่ามันเคยผิดพลาดในอดีตอะไรประมาณนี้อาจารย์รู้สึกได้นะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ และในความรักความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีมีนนะคะ ส่วนมากแล้วจะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะถึงแม้ว่าคุณนั้นจะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะแต่เขาเป็นคนที่ทำงานทำมาหากินเก่งมากขยันขันแข็งนะคะนะ ถึงแม้บางทีเขาอาจจะเป็นแค่ คนที่ต่างจังหวัดแล้วมาทำงานในเมืองหรืออะไรอย่างนี้แต่เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงิน นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในอดีตใบสุดท้ายนะคะของชาวราศีมีนได้ไพ่8ดาบมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะสำหรับไพ่ใบนี้ มันมีเรื่องให้ขึ้นลงขึ้นศาลหรือมันมีเรื่องแบบยุ่งยากในเรื่องของเอกสารสัญญานะชาวราศีมีนจะมีความยุ่งยากในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะหรือบางคนอาจจะแต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วอาจจะต้องมาดูแลลูกดูแลครอบครัวร่วมกันนะคะบางทีคุณก็มีเรื่องอึดอัดใจนะคะในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคนรักแต่บางทีคุณก็ มันเหมือนว่าคับแค้นใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบาย ออกไปให้ใครรู้ได้หรือบางทีมันไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ นะคะอึดอัดใจถึงขนาดนั้นนะคะกลืนไม่เข้าแล้วก็คายไม่ออกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันเป็นภาวะของการจำยอมนะคะเหมือนคุณอยู่ตรงนี้เพื่อจำยอมอะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะเพราะเพื่อลูก หรืออาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่สำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วหรือบางคนอาจจะมีของกรณีหย่าร้างแล้วหรืออาจจะขึ้นโรงขึ้นศาลกันเพื่อที่จะปกครองลูกหรือ เพื่อที่จะขอสิทธิ์ที่จะดูแลลูกก็มีเหมือนกันนะในเรื่องของเอกสารสัญญาอาจารย์เห็นได้ชัดเลยว่าชาวราศีมีนนั้นมีความยุ่งยากในเรื่องเอกสารสัญญานะคะหรือคุณอาจจะไปค้ำประกันหรือทำสัญญาหรือทำเอกสารอะไรเกี่ยวกับ คนอื่นหรือเคยช่วยคนอื่นแล้วมันจะนำความเดือดร้อนมาให้ชาวราศีมีนไม่น้อยนะคะในช่วงอดีตเนาะ นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีมีนส่วนมากแล้วคบหาดูใจกับชาวราศีธนู ธาตุดินธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมนะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูไพ่ปัจจุบันนะให้กับชาวราศีมีนนะว่าไพ่ปัจจุบันของชาวราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกของชาว ราศีมีนนะคะ The Devil 10 ดาบ อาการล่อแร่นะเนี่ย ใครหักหลังมาหรือเปล่า Eight of Swords Knight of Pentacles และก็ The Emperor นะคะ นี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกไล่เรียงกันเลยนะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกร มีชาวราศีมีนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกร หรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะ ในปัจจุบันในกรณีนี้ อาจารย์จากที่อาจารย์เห็นในตัวไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่าชาวราศีมีน หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักแล้วก็หลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียง หลงในกามโลมนะคะนะ เป็นคนที่แบบถ้าเกิดว่ารักใครก็จะรักแบบลุ่มหลงมัวเมาไปเลย ข้อเสียของเขาแทบจะมองไม่เห็นนะ ข้อเสียเนี่ยเรายัง จะมองว่ามันยังเป็นข้อดีอะไรประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการหลงนะ อาจจะหลงในรูปลักษณ์ภายนอกหรือหลงเสน่ห์ในเรื่องของกามารมณ์อะไรแบบนี้นะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีมีนจะเป็นแบบนี้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ในความสัมพันธ์อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น จะเป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ดูดีๆ หรือ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่แบบอาจจะมีความเจ้าชู้ หรืออาจจะมีคนที่หลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงกามารมณ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่10ดาบสำหรับไพ่10ดาบในช่วงปัจจุบันชาวราศีมีนนั้นอาการล่อแร่นะคะ10 บาท10ดาบคือการหักหลัง การทรยศ การโดนหักอก การอกหักจากความรักอะไรประมาณนี้นะคะในช่วงปัจจุบันชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังจากความรัก หรือหักหลังจากคนรัก นะคะหักหลังจากคนที่คุณไว้ใจ หรือโดนหักอก จากคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะยังไงก็รักก็ควรจะรักให้ระมัดระวังนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะถ้าคุณลุ่มหลงรักใครในรูปรสกลิ่นเสียงมากจนเกินไป อาจจะทำให้คุณนั้น โดนหักอกหรืออกหักจากความรักได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบหรือ Eight of Swords นั่นเอง ในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีมีนนะคะหลายๆคนเลยนะที่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง หรือ มีความรักหรือมีสไตล์ความรัก หรือไลฟ์สไตล์การที่แบบ การที่มีสเปคเป็นของตัวเองเป็นจุดยืนของตัวเอง เป็นคนที่หนักแน่นในสเปคที่ตัวเองชอบอะไรประมาณนี้นะชาวราศีมีนนะ แล้วถ้าเกิดชาวราศีมีนรัก แล้วก็ อยากที่จะร่วมหอลงลงกับใครเนี่ย คุณก็จะพยายามต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคกับคนรักของคุณไปให้ได้ นะคะนี่ก็คือจุดยืนของชาวราศีมีนนะคะในเรื่องของความรักในช่วงปัจจุบัน นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในความพยายามของคุณนั้นมันจะไม่สูญเปล่านะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ แต่คุณนั้นจะใช้ความพยายามมากหน่อยก็แค่นั้นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็น Knight of Pentacles Knight of Pentacles อาจารย์รู้ว่าเวลาที่คุณรักใครชอบใครเนี่ย นะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์รักครั้งนี้ในช่วงปัจจุบัน เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักนะฉันรักคุณฉันก็ให้คุณไปเลยเทหมดหน้าตักฉันไม่กลัวที่จะเสียใจ อะไรอย่างนี้นะคะกล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักนะไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บไม่ว่าคุณจะเคยแบบ เจ็บแล้วไม่ค่อยจำนะคะ ก็มีรักครั้งใหม่ก็จะทุ่มเทหมดหน้าตักอีกเหมือนเดิมนะคะอาจารย์เห็นได้จากตัวไพ่ใบนี้นะคะจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Emperor ถือได้ว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งแล้วก็เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีมีนที่เคยคบกับชาวราศีเมษหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ในปัจจุบันก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่า ชาวราศีมีนนั้นนะคะในช่วงปัจจุบันนั้นคุณมีหน้าที่การงานดีหรือคุณมีบารมีนะคะในหน้าที่การงาน เป็นคนใหญ่คนโตมีอำนาจลายเซ็นของคุณนั้นมีอำนาจอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนอาจจะเป็นถึงนายตำรวจนายทหารชั้นผู้ใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์ดีหรือบางคนเป็นนักการเมืองท้องถิ่น นักการเมืองระดับจังหวัดหรือนักการเมืองระดับประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือบุคลิกของคุณของชาวราศีเมษหรือชาวราศีมีนนะคะหรืออาจจะเป็นบุคลิกของคนรักของชาวราศีมีนก็ได้มันสามารถสลับกันได้นะคะไพ่นะ และไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าชาวราศีมีนนะคะ บางคนเนี่ย เขาเรียกว่า เป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าชอบชาวต่างชาติก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้ว่า คุณจะมีเกณฑ์ที่จะคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองถ้าเขาไม่ได้เป็นตำรวจทหารชั้นผู้ใหญ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะสำหรับคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าชาวราศีมีนด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมีนนะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะได้คบกับชาวต่างชาติคนนี้ นะคะ โอเคในช่วงปัจจุบันนะคะชาวราศีมีนนั้นก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมังกร นะธาตุลมธาตุดินแล้วก็ราศีเมษนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้หรือในเดือนตุลาคมนี้นะคะว่าชาว ราศีมีนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะในช่วงเดือนตุลานะ ไพ่ใบแรกนะคะของชาว ราศีมีนนะ ไพ่หล่นซะอย่างนั้น ไพ่ใบแรกนะคะของชาวราศีมีน The Hangman 3 เหรียญ 1 ถ้วย The Chariot และก็ Judgment นะคะนี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงอนาคต หรือในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีมีนที่จะถึงนะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Hangman ที่แสดงให้เห็นว่าใน ช่วง เดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมีนนั้นนะคะ บางคนนี่มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่ผ่านการแต่งงานผ่านการมั่นมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะหรือเรียกได้ง่ายภาษาบ้านๆเราอาจจะเคยเป็นคนที่มีตำหนิมาแล้วก็ได้ นะคะนะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่เคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนั่นเองนะคะ แล้วในอีกนัยยะหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้นะ อาจารย์คิดว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่เสียสละให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจารย์ทำไมถึงบอกว่าเสียสละนะไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจหรืออะไรก็ตามอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะให้โอกาสนะอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะให้อภัยคุณได้เสมออะไรประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าฉันก็เสียสละฉันก็พยายามที่จะประคับประคองให้ความรักของเรายังคงอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญสำหรับไพ่สามเหรียญแล้วสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ บางคนนะอาจจะมีเพื่อนมาแนะนำแฟนหรือคนรักหรือคนที่แบบเพิ่งอกหักเพิ่ง หรืออกหักมาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วอาจจะมี คนที่เรียกว่าอะไรอ่ะ พ่อสื่อแม่สื่อที่จะเข้ามานะคะแนะนำคนนั้นคนนี้ลองคบกับคนนี้ดูสิคนนี้เขาเป็นคนดีนะอะไรประมาณนี้ก็จะเจอคนที่เป็นแบบพ่อสื่อแม่ชักทำให้ชาวราศีมีนนั้น จากที่เคยโสดหรือโสดมานานแล้วคุณอาจจะเปิดใจคุยกันก็ได้นะคะเพราะว่า มีคนแนะนำให้รู้จักคนนั้นคนนี้คนนั้นกรีนดีนะอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งความรักของชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้อาจจะเกิดจากสายงาน คนในสายงานเดียวกันหรือคนที่ได้ทำงานใกล้ชิดกันนะคะหรือคนที่ เป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือคนที่อาจจะเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรแบบนี้ความรักอาจจะเกิดขึ้นได้ ในกลุ่มก้อนหรือกลุ่มสาขาอาชีพอะไรแบบนี้นะ ต่อมานะคะคือไพ่หนึ่งถ้วยไพ่หนึ่งถ้วยอาจารย์คิดว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะชาวราศีมีนนั้นบางคนอาจจะคบกันอยู่ก็ได้นะคะในช่วง ปัจจุบันแต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้คนรักของคุณนั้นจะเหมือนว่ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้มากขึ้นคอยสนับสนุนคอยดูแลเอาใจใส่เหมือนรักกันด้วยความรู้สึกจริงๆนะคะ ถ้าคุณเจอคนนี้หรือคุณเจอแล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นหัวใจแล้วเขาเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของชาวราศีมีนได้เลยนะคะ แถมคนรักนะคะจะนำโชคนำลาภมาให้ชาวราศีมีนด้วยถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ลองให้แฟนหยิบให้ลองให้แฟนเป็นคนซื้อให้หรืออะไรอย่างเงี้ยในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสที่จะโชคดีเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีมีนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์เห็นได้ชัดนะจากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่าชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษา นะคะหรือเขานั้นจะมีโอกาสได้เดินทางมาหาชาวราศีมีนเร็วๆนี้ในช่วงเดือนตุลาคม อาจารย์ให้ไปเลย3เดือน ตุลานะคะพฤศจิกาธันวาหรือปลายปลายเดือนนี่แหละปลายปลายปีนะคะนะว่าถ้าชาวราศีมีนบังเอิญคบหาดูใจกับชาวต่างชาติเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะภายใน3เดือนนี้หรือตัวชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปหาชาว ต่างชาติที่เป็นแฟนหรือคนรักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้มันแทนคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะซึ่งไม่ได้เป็นคนเผ่าพันธุ์เดียวกันกับตัวคุณนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment สำหรับไพ่ Judgment เองนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สถานะ ของกันและกันนะที่คุยกันอยู่ทุกวันปรึกษากันทุกเรื่องอะไรเงี้ยแต่เราสองคนยังไม่สามารถที่จะระบุสถานะของกันและกันได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้สถานะความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั้นจะชัดเจนขึ้นหรือจะมีการตกลงพูดคุยกันมากขึ้นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะอาจจะเลื่อนจากการเป็นเพื่อนมาเป็นแฟนกันหรือจะเลื่อนจากการเป็นแฟนไปเป็นสามีภรรยากันในอนาคตก็ได้นะคะ แต่สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่าหลายๆคู่ชาวราศีมีนนั้นมีการอยู่ก่อนแต่งกับคู่ของตัวเองมีหลายคู่เช่นเดียวกันนะศึกษาดูใจคบหาดูใจกันสักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเลยนะคะอยู่ด้วยกันก่อนแต่งมีหลายคู่เนาะ ในช่วง เดือนตุลาคมนี้นะคะหรือในอนาคตอันใกล้ชาวราศีมีนส่วนมากแล้วคบหาดูใจกับชาว ธาตุดินธาตุน้ำราศีกรกฎนะคะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีนก่อนนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับไพ่สรุป3ใบนะ Eight of Pentacles ด้วยนะคะ Page of Pentacles Eight of Pentacles แล้วก็สี่ดาบ สี่ไม้นั่นเองนะ อาจารย์คิดว่านะจากตัวไพ่สรุปนะก็คือ Page of Pentacles ได้มาบอกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะขอโอกาสให้เห็นใจขอโอกาสให้ได้แก้ไข ความสัมพันธ์ของเราที่มัน มีปัญหากันเนี่ยให้กลับมาดีกันเหมือนเดิมได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์เห็นได้ชัดเลยจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น ไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองแล้วชาวราศีมีนส่วนมากแล้วในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะแต่เขาเป็นคนขยันขันแข็งรู้จักคุณค่าของเงินเนาะ ต่อมาก็คือไพ่สี่ไม้สำหรับไพ่สี่ไม้อาจารย์คิดว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ไพ่ใบนี้คือความมั่นคงระดับหนึ่งของชาวราศีมีนนะบางคนมีแผนที่จะ ซ่อมแซมบ้านใหม่หรือบางคนมีแผนที่จะสร้างบ้านใหม่เลยก็มีนะคะหรือการทำที่อยู่อาศัยของคุณนั้นให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะบางคนมีธุรกิจค้าขายอาจจะเป็นห้องเช่าเล็กๆอาจจะมาเปลี่ยนมาเป็นตึกแถวสูงขึ้นมีการขยับขยายมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นในหน้าที่การงานก็เช่นเดียวกันนะชาวราศีมีนนั้นอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญอาจารย์คิดว่าคุณจะได้เงินสักก้อนหนึ่ง เงินที่คุณคาดหวังหรือเงินที่คุณแบบ อาจจะไม่ค่อยทันตั้งตัวเท่าไหร่ก็ได้นะหรือได้มาแบบฟุกๆนะคะหรือได้เงินมาสักก้อนหนึ่งจากคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนรักของชาวราศีมีนเองก็ได้นะนี่ก็คือชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ